คำถามนี้มีคำตอบ
ครับการทำหนังสือเดินทางนะครับ ก็แยกได้2ประเภทหลักๆนะครับ คือถ้าท่านเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะนะครับ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ยใช้บัตรประชาชนที่มีอายุเพียงใบเดียวพอนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่ในต่างประเทศนะครับ และกรณีที่จะต้องมีเอกสารหลักฐานมากกว่านั้นก็คือผู้เยาว์ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับ ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยบิดามารดาเนี่ยจะต้องมาเซ็นยินยอมพร้อมกันนะครับ ในกรณีที่บิดามารดาหย่ากันเนี่ยก็ต้องแสดงหลักฐานว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ปกครองบุตรนะครับ ถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยก็ต้องให้มาทั้งคู่นะครับ เพราะไม่นั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องทางกฎหมายนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของกฎระเบียบระหว่างประเทศนะครับ ที่เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 20 ปี ตามกฎหมายเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากทั้งพ่อและแม่นะครับ ยกเว้นว่ามีข้อตกลงเป็นอย่างอื่น เช่น พ่อหรือแม่เป็นผู้ปกครองฝ่ายเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องนำมานะครับ แล้วก็ถ้าผู้เยาว์ที่มีอายุต่ำกว่านั้นยังไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยก็ให้เอาสูติบัตรมาด้วยนะครับ เพื่อจะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ